สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ตลาด อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ว่าจะถ่ายในตัวเมืองเยอะๆนะ แต่เข้ามาถึงตัวเมืองแล้วก็ เหมือนวิ่งออกไปข้างนอกเมืองหน้าตาเฉยเลย ก็คือหลงนั่นแหละครับ <laughs> ก็คือไปไม่เป็นนะครับ มาครั้งแรกเข้าไปตัวเมืองมาครั้งแรกเลย ทีนี้จะวน นะ จะวนพยายามอยู่ในตัวเมืองอะ แต่ไม่รู้ว่าวนยังไง วิ่งออกไปข้างนอก หน้าตาเฉยเลยนะ เนี่ยจริงๆตรงเนี้ยเราเห็นไอ้ตลาดนะอยู่ด้าน ขวามือเนี่ย แต่ว่าจะโอ้โห เป็นตลาดใจนะ อาจจะเป็นตลาด ของกินของ ก็เป็นประมาณนั้นนะประมาณของกิน ตลาดสดอะไรประมาณนั้น ก็พยายามจะ หาทางไปอยู่ด้านนู้นนะ ถ้าโผล่มาแล้วตรงนี้ก็เกิด เลี้ยวขวาไม่ได้นะก็ต้องเลี้ยวซ้าย เราเลี้ยวซ้ายแล้วเราคิด เองว่าประมาณว่าน่าจะออกไปหลังตลาดได้ เราก็วนไปวนมา วนไปวนมาพยายามเข้า ทำไมเข้าไป หาทางไม่เจอก็ไม่รู้ สรุปง่ายๆก็คือ ที่ออกนอกเมืองอะ ที่ออกนอกเมืองมาเรื่อยๆ แต่ก็วนอยู่สองรอบ หรือไงนี่แหละแต่ก็วนอยู่แถวนั้นแหละมันก็ไม่ได้เข้าเมืองสักที ไม่เข้าไปข้างในสักทีอ่ะ ก็งงเหมือนกัน วนยังไงก็ไม่รู้ จะวนออกได้ ตรงนี้นี่วนมาตรงนี้มันเป็นร้านอะไรนะร้าน ค้าอะไรสักอย่าง แล้วก็วิ่งออกไป ข้างนอก แต่เราคิดว่าเราวิ่งเข้านะ ตอนวิ่งเนี่ย พอเราเห็นตึกข้างหน้าเราคิดว่าอยู่ด้านหลังนะความรู้สึกของเราอะ เราคิดว่าอยู่ด้านหลัง แล้วเราพยายามออกซ้ายไว้เพื่อจะเข้าเมืองอะ เราคิดว่าอย่างนั้นในความรู้สึกของเรา แต่จริงๆแล้วมันใช่หรือเปล่าหรือมันไม่ใช่ สุดท้ายเราก็ออกนอกเมืองจนได้อะเราก็งง ตรงนี้ทำไมเราไม่เลี้ยวซ้าย ก็ไม่รู้นะเราตรงมาทำไมเนี่ย จริงๆเราน่าจะเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้นะ แต่เรามองเห็นตึกข้างหน้าไงเราก็นึกว่ามันต้องออกมาไกลๆหน่อยนึง ถึงจะเข้าตลาด อีกครั้งหนึ่งนะ ตัวเอง เข้ามาแล้วก็ต้องออกซ้าย เนี่ยถนนเส้นนี้จริงๆมันมีป้ายบอก ระยองอยู่เนี่ย แต่ตอนเราขี่จริงๆเราไม่ได้เห็นป้ายนะ เราไม่เห็นป้ายเรา ไม่เห็นป้ายตอนบรรยายเสียงเนี่ย ตอนขี่จริงๆเราลืมสังเกตป้ายไปว่ามันต้องเข้า ด้านซ้ายจากทางนี้แหละ แต่เราก็เข้าซ้ายเหมือนกันแต่เราไปเข้าซ้ายตรงไหนก็ไม่รู้ เข้าเมืองครั้งแรกกันนะเหมือนอยู่ป่า มันอยู่ป่าแล้วเข้าเมืองครั้งแรกอะความรู้สึกอะ มันอยู่ในป่าอยู่บ้านนอก แล้วมาเข้าเมืองครั้งแรกก็งงๆอะไรประมาณนั้นนะ ตาหนึ่งก็ต้อง ดูรถ แล้วก็ต้องดูจอไปพร้อมๆกันนะ แล้วก็ดู ถนนไปพร้อมๆกันดูรถระวังรถไปพร้อมๆกัน แล้วก็ขี่มือเดียว ทำงานหลายอย่างพร้อมกันนะ <laughs> ทำงานหลายอย่างมาพร้อมกันกับที่พื้นที่ที่ไม่เคยมา แล้วก็ คิดอะไรไม่ทันนะ ทำไปทำมา เนี่ยก็วนอยู่เลยเนี่ยก็งงๆอยู่เนี่ยก็ไปไหนดีวะ เนี่ยวนมาที่เดิมเนี่ย วนกลับมาที่เดิม เอาทำไมมันก็ไม่ได้เข้าเมืองจนได้ ก็เหมือนวิ่งออก สรุปแล้วจริงๆก็วิ่งออกเมืองมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ วิ่งออกเมืองไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงไปเจอไอ้ป้ายหาดแสงจันทร์นะ หาดแสงจันทร์ตอนนั้นนะเราเห็นป้ายหาดแสงจันทร์นั่นแหละ เราถึงจบคลิปตรงก่อนถึงป้ายหาดแสงจันทร์แล้วเราก็ มันเป็นเวลาเย็นด้วยโอ้ หาดแสงจันทร์เราก็ไม่เคยไปเนาะแต่เราเคยได้ยินชื่อนี้อยู่ เราก็เลย มุ่งหน้าไปหาดแสงจันทร์ใหม่ ดูตามแผนที่ ก็ประมาณ3 กิโลกว่าๆนะ หาดแสงจันทร์นะก็เลยเป็นที่มาของคลิปหาดแสงจันทร์ที่ ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นี่แหละ เนี่ยดูแล้วเราก็วิ่งออกนอกเมืองชัดๆเลย <laughs> ว่าจะวิ่งเข้าเมืองกลายเป็นวิ่งออกนอกเมือง เลยไม่รู้เรื่องเมืองระยองเลย ก็ไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวคราวหน้า ครับ คราวหน้าคือวางแผนใหม่ คือเราคิดว่าเมืองระยองมันจะไม่ใหญ่ คือก็ไม่ได้วางแผนมาคิดว่าระยองมันก็น่าจะไม่ใหญ่อะไรโตอะไรนะ ไม่ได้ดูเส้นทางเรื่องแผนที่มา ก็แค่ว่า จับ GPS มาตลาด ระยอง วิ่งเข้ามาแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมาวนเอาหาเอา แต่ที่ไหนได้ หมุนแล้วมันไม่เข้าเมืองมันวนออกนอกเมือง <laughs> เอา มีฟ้าร้องมีฝนตกด้วย มีฝนตกโปรยปรายลงมาแล้วเนี่ย เมื่อวานเย็น ก็เหมือนจะตกเหมือนกันนะก่อนค่ำอ่ะ มืดมาเลยนะแต่ก็ไม่ตก แต่นี่โปรยปลายมาแล้วเนี่ย เสียงฟ้าร้องมาพักหนึ่งแล้วนะ เอฟเฟกต์ <laughs> เสียงฟ้าร้องเสียงฝนปนๆกันไปตอนนี้ เนี่ยเหมือนเห็นป้าย ที่เมื่อกี้พูดลืมดู หน้าจอ มันเราว่าเราเห็นป้ายอยู่แถวๆนี้นะ เราเลี้ยวเข้ามาแล้วเนี่ย ลืมเลย ยังอยู่ข้างนอกนะอยู่นอกถนนอยู่ ติดไฟแดงตรงนี้เราว่ามันก็นานอยู่นะ ตรงนี้ทีแรกลังเลนะว่าจะเลี้ยวซ้ายดีไม่ดี พอดีติดไฟแดง อยู่เลนนี้แล้วก็เลยเอา ก็ไม่รู้ว่าจะเป็น ก็ไม่รู้นะข้างหน้าไปไหนนะเนี่ยตอนขี่มาเนี่ยไม่รู้หรอก แต่รู้ว่าออกนอกเมืองมาแล้วอ่ะ มันวิ่งออกนอกเมืองระยองมาเรื่อยๆอ่ะ ก็ไม่รู้เรื่องข้างหน้าไปไหน ยามเย็น ดวงอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เห็นป้ายนะยังไม่เห็นป้ายหาดแสงจันทร์นะ ตอนนี้ความรู้สึกยังงงๆอยู่ว่า วิ่งไปไหนเนี่ย ไฟแดงก็นานมากเลยตรงนี้ พยายามแหงนกล้อง มองสูงเข้าไว้นะแล้วไปโดนป้ายทะเบียน ป้ายอะไรเขาเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยง เวลาจอดแช่นานๆก็ไม่ต้องหลีกเลี่ยงในเรื่อง ป้ายทะเบียนรถ อะไรประมาณนั้น นี่แหละครับตรงนี้แหละครับที่เห็นป้าย หาดแสงจันทร์นี่แหละ เห็นป้ายตรงนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ